สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย vtv ครับ สองพันยี่สิบห้า ถือว่าฟอร์มร้อนแรงล่ะครับ ตอนนี้หลังจากไล่ถล่มเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด มา สามต่อหนึ่ง เซตล่ะครับ และวันนี้คือการชี้ชะตาบู๊ไต้หวันในการผ่านเข้าสู่รอบถัดไป และที่สำคัญต้องไปไขว้กับสาย เอ แบบนี้มันหยดติ๋งล่ะครับในขณะที่ถูกพูดถึงอย่างมากครับ กัตติกาแก้วพินตัวแบกน้องๆในเกมนี้ ต้องบอกเลยลุ้นฟอร์มแรงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันนี้เจอกับไต้หวันทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแหละครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการตัดสินนะว่าเราจะเข้าไปไขว้กับสาย เอ เนี่ยทีมไหนกันแน่นะครับคือต้องบอกว่าวันนี้มีผลมากๆในการเจอกับไต้หวันอย่างน้อยๆแหละเราได้เล่นอีกแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าฟอร์มในการเจอกับเวียดนามแล้วก็เจอกับทางด้านของทีมจากรัสเซียเนี่ยเรามีทั้งจุดเด่นจุดด้อยมีข้อที่จะต้องปรับปรุงเยอะเลยนะครับนี่แหละครับนี่จังหวะนี้กีตาร์นี่ขึ้นตบได้แต้มนะครับแต่ต้องบอกว่าความหนักความหน่วงเนี่ยเรายังต้องเพิ่มอีกเยอะละครับเราต้องการเกมที่มันเด็ดขาดมากกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นการเจอไต้หวันวันนี้ไม่ไม่ง่ายแน่นอนนะครับแล้วไต้หวันเนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะทางด้านของเวียดนามไปได้สบายมากกว่าเราแต่ของเราอ่ะดูเหนื่อยดูล้าดูยากแต่ว่าก็ถือว่าบางคนนี่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับเดอะแบกครับกัตติกาแก้วพินครับหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยอยากจะให้พี่ดาวของเราเนี่ยนะครับที่เป็นตัวท็อปร่างทองช่วยน้องๆขึ้นเป็นตบขึ้นเป็นได้แต้มเนี่ยนะครับอยากจะให้ไป วี เอ็น แอล แต่ตรงนี้ก็อยู่ที่โค้ชนะครับว่าก่อนเดินทางเนี่ยจะเอาใครไปบ้างแต่ว่าจากสายสืบเราที่ไปสืบมาเนี่ยนะครับสนามเนี่ยไปสหรัฐอเมริกาใน วี เอ็น แอล เอาแค่สิบสี่คนนะไม่น่าจะเอาไปมากกว่านั้นแล้วเนื่องด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆและเราก็ต้องเดินทางไปเราก็ต้องมี budget ควบคุมด้วยนะครับถ้าไปสิบแปดคนน่าจะยากสิบหกก็ยากนะครับคาดว่าน่าจะเอาไปสิบสี่คนนะครับในการแข่งขัน วี เอ็น แอล แต่ว่าอ้าวดูตรงนี้ก่อนครับเรามีภาพไฮไลท์มาด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันในการเจอกับเวียดนามเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยอย่างการเข้าบอลการรองบอลตัวรองเนี่ยนะครับเอ่อเราค่อนข้างที่จะช้านะแล้วก็เข้าถึงช้าอันนี้เป็นจุดที่เราแบบไปขาตายกันเยอะมากแล้วก็การเซตเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะว่าบางครั้งก็ทำได้ดีแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของเราจะยังตัวเซตกับตัวตบเนี่ยเราจะยังไม่เชื่อมยังไม่ลิงก์เข้าหากันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยภาพก็มาเลยในเรื่องของ error เองนะครับเราจะต้องลบจุดบอดของเราให้ได้ในการ error เจอกับไต้หวันเนี่ยไม่ง่ายแน่นอนนะครับไต้หวันเนี่ยมีทุกกลเม็ดมีทุกอย่างนะครับแต่ก็ถือว่านักกีฬาไทยมุ่งมั่นและตั้งใจนะที่จะพยายามทำให้ได้ดีกว่าเกมที่แล้วซึ่งก็ถามว่าดีกว่าไหมก็โอเคมีการยกระดับขึ้นมาแล้วกันนะแต่ว่าสภาพร่างกายความฟิตเนี่ยดูเหมือนจะ drop ไปหน่อยโอ้โหแล้วสองวันเล่นต่อเนื่องนะครับวันแรกเล่นห้าเซตวันที่สองเล่นสี่เซตหย่อนไปแค่เซตเดียวและที่สำคัญเซตแรกเล่นไปสามสิบกว่าแต้มโอ้โหถือว่าชี้ชะตาแหละเอ้าแต่ไม่เป็นไรครับก็ยังมีกัตติกาแก้วพินนะที่ถูกพูดถึงอย่างมากว่าจะเป็นตัวแบกของน้องๆอีกหนึ่งเกมหรือว่าทุกเกมหลังจากนี้เลยก็เป็นได้นะครับเนี่ยคือคอมเมนต์ก็บอกเลยนะครับว่าชอบน้องกัตติกานะชอบคนนี้สุดมากๆคนนี้นี่ช่วยได้เยอะแต่บางคนก็บอกว่าสงสารเหมือนกันนะที่แบกทีมหนักมากโค้ชก็ใช้ตลอดทั้งเกมไม่ได้พักเลยเพราะว่าถ้าพักเนี่ยกัตติกาแก้วพินเนี่ยนะไม่มีนี่ผมบอกได้เลยครับว่าเหนื่อยแต่ตัวตัวเซตของเราเนี่ยต้องช่วยเพื่อนทำงานเนี่ยนะครับแล้วก็นันพัฒน์มูลจะคำเนี่ยหยกเนี่ยก็ต้องมาให้ได้ตลอดทั้งเกมมาแบ่งเบาภาระอย่างพี่ดาวด้วยเพราะว่าถ้าไม่มาให้เร็วไม่มาให้ไวเนี่ยรับรองได้แค่แขนฉีกซะก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะที่พูดถึงว่าตัวเล็กแต่ฝีมือสุดยอดเชียร์น้องดาวมากๆอยากให้ไปสนามที่สามนะครับตบพื้นสนั่นเลย วี เอ็น แอล เอาลุยกันเข้าไปทั้ง vtv ทั้ง วี เอ็น แอล และที่สำคัญทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็บอกว่าวันนี้คือศึกชี้ชะตาเลยว่าถ้าเราอยากไปรอบลึกๆเราคงจะต้องเอาชนะไต้หวันให้ได้จะได้ไม่ต้องไปไขว้กับทีมที่อยู่อันดับดีๆไงอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สองในสาย A มันยากมันเหนื่อยนะเดี๋ยวเจอเวียดนามชุดใหญ่ดูยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าค่อนข้างห่างอยู่พอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวไปฟังโค้ชกันก่อนเดี๋ยวจะมาไล่เรียงนะครับตารางคะแนนแล้วก็การเข้ารอบมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันก่อนครับ
เกมนี้ครับก็เจอทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามนะครับ ซึ่ง นักกีฬาเขาก็มีรูปร่างที่สูงนะครับ แล้วก็ รูปแบบการเล่นแล้วก็ เรื่องของเกมเสิร์ฟคือเกมรับเสิร์ฟวันนี้เขาก็ทำได้ดีครับ ก็ชื่นชมทีมเวียดนามครับที่ แมตช์แรกซึ่งดูเราดูในในเกมของเขาเนี่ยเขาก็ยังทำเกมรับเสิร์ฟไม่ค่อยดี แต่ว่าวันในวันนี้นะครับเขาก็ ทำทำเกมรับเสิร์ฟได้ดี แล้วก็บอลรุกที่ที่หนักหน่วงนะครับทำให้เรา เกมต้นต้นเกมในเซตแรกแล้วก็ปลายเกมก็ จับจังหวะในการบล็อกไม่ได้ ก็นักกีฬาพยายามปรับ แล้วก็สามารถที่จะชนะได้ในในเซตแรก ส่วนในเซตที่สองก็ นักกีฬา ก็ เกิดความกดดันกับตัวเองมากเล่นเก่งเกินไปนะครับ ก็พยายามให้นักกีฬาผ่อนคลายก็ สามารถที่จะ นะก็ทำทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ส่วนในเซตสามกับเซตสี่ก็ นะเราเน้นในเรื่องของเกมทำเสิร์ฟให้นักกีฬาทำเสิร์ฟให้มีความแม่นยำนะนักกีฬาก็ ทุกคนก็สามารถที่จะเสิร์ฟไปตามเป้าหมายที่ที่เรา เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็ เกมบล็อกจังหวะเกมบล็อกกับการรุกก็ทำได้ดีก็สามารถชนะได้ก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่สามารถที่จะมาเปลี่ยน support กันได้ในบ้างในในช่วงบางจังหวะที่ที่เราต้องการที่จะทำทำเกมบล็อกทำเกมเสิร์ฟครับผม
พูดถึงเกมพรุ่งนี้หน่อยค่ะเจอไต้หวัน
เกมในวันพรุ่งนี้ครับเจอกับทีมไต้หวันก็ ต้อง เน้นในเรื่องของเกมทำเสิร์ฟให้ดีครับเพราะว่าทีมไต้หวันก็เป็นทีมที่ มี ขีดความสามารถในเกมรุกก็นะดีดีมากนะครับก็ต้องพยายามเน้นในเรื่องของสมาธิของเด็กที่จะลงไปเล่นแล้วก็การ เล่นในเกมของตัวเองไม่ต้องรีบเกินไปแล้วก็จดจ้องในเรื่องของเกมบล็อกให้ดีครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ครับก็ฝากติดตาม ทีมเอสโคล่าไทยแลนด์ด้วยครับที่จะแข่งในเวลาบ่ายสองโมงในวันพรุ่งนี้ครับ
เกมวันนี้ก็เรา เราเราก็เล่นดีกันค่ะในเซตแรกพอมาเซตสองมันมีบางจังหวะที่เราผิดพลาดกันเองเยอะแล้วก็ทำให้เราอ่าเสียเสียเซตนั้นไปแล้วก็ แล้วก็กลับมาพลิกชนะในเซตสามเซตสี่ได้ค่ะ ค่ะเซตสุดท้ายเราก็กลับมาชนะได้ก็ เราเราเราสามารถจับจังหวะตีของเขาได้เราเราสามารถเล่นในเกมของเราได้ได้ดีค่ะแล้วก็รายละเอียดของเราก็ยังมีผิดพลาดพลาดผิดพลาดบ้างแต่เราก็ยังแบบว่ากลับมาในโหมดของเราได้ค่ะเกมเกมเจอไต้หวันเหรอ ค่ะเกมเจอไต้หวันพรุ่งนี้ก็ เราก็จะไม่ประมาทเหมือนกันค่ะเราก็จะสู้เต็มที่แล้วก็เราจะพยายาม ที่สุดของเราแล้วก็จะเต็มที่กับทุกทุกแมตช์ทุกคะแนนที่เราจะทำได้ค่ะ
ฝากถึงกองเชียร์หน่อยต้า
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ทีมเอสโคล่ายูยี่สิบเอ็ดค่ะ
ก็ฝากเชียร์พวกเราเยอะๆนะคะแล้วก็เข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของนักกีฬานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้ชี้ชะตากับไต้หวันครับตอนนี้เรานำอยู่นะครับในกลุ่ม B ของเราแต่ถ้าหากว่าเราจบอันดับหนึ่ง สอง สามมีผลอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มันออกมาแล้วว่ารอบหน้าเนี่ยถ้าไปจบอันดับสี่ซึ่งไม่น่าจะเป็นเราอยู่แล้วจะไปเจอกับอันดับหนึ่งกลุ่ม A ส่วนถ้าเราจบอันดับสามเราจะไปเจอกับอันดับสองกลุ่ม A นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราจบอันดับสองนะครับเราจะไปเจอกับอันดับสามกลุ่ม A และแน่นอนครับแชมป์กลุ่ม B ก็จะไปเจอกับอันดับสี่กลุ่ม A นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับก็เลือกเอาว่ากลุ่ม A เนี่ยเราจะไปเจอทีมไหนมีเวียดนามชุดใหญ่ฟิลิปปินส์ออสเตรเลียแล้วก็ทีมจากจีนนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งหมดถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ